วัสดีจ้าสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้าบ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องด้วยภารกิจหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้มีเวลาแล้วจ้าพี่น้องมาพ้อกันคือเก่าล่ะจ้าหาแนวกินแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ได้ส้มแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องบัดทีนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่คือเก่าเด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มีส้มเนื้อหอมๆแซ่บๆมาฝากครับ มาครับกินข้าวน้ำกันครับ ข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆ เข้ากับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ลมเย็นๆหนาวๆ ส้มเนื้อสาวขาเหี่ยน ปาด อืมสุดยอด หมดก้อนนี้ก็ หมดก้อนไปทั้งวันเลยครับ อิ่ม หอมหอม สองห่อนี้เอามาโชว์เฉยๆครับ คงกินไม่หมดแล้ว บรรยากาศดีดี อืมหอมกระเทียม แซ่บ ข้าวติดมืออีก คั้น ฝีมือจริงๆ สุดยอด แซ่บคัก คลิปนี้ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ดีๆที่มีมอบให้สาวขาเหี่ยนและบ่าวโหวด้วยนะครับ สวัสดีครับ